ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่แคมป์บ้านห้างดาบเอนะครับ วันนี้เราจะไปเดินป่าที่ ดอยหลวงตากกันครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับ อากาศเย็นแล้วก็บรรยากาศน่าจะดีนะครับ ข้างบนน่าจะหนาวได้ที่เลยครับ ไม่ต้องอาบน้ำแน่นอน สำหรับ เส้นทางในการเดินวันนี้นะครับ น่าจะประมาณ สิบ กิโลนะฮะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็มารอที่แคมป์ บ้านห้างดาบเอนะครับ จะเป็นจุดรวมพลนะ เป็นจุดที่รถตู้จะมาจอดที่นี่ แล้วก็รถตู้เขาก็จะนอนพักรอเราที่นี่ตอนเรากลับนะครับ แล้วก็มี อาหารนะครับ ก็มีที่จอดรถนะครับสำหรับคนที่มาจอยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ เดิน ดอยหลวงตากกันไปดู ยอดดอยหลวงตากแล้วก็ไปดูต้นสนเดียวดายกันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ อันนี้เราแบก สิบสอง กิโลครึ่งครับ นี่ขนาดเอาไปให้ลูกค้าอีก สอง กิโล ถ้าไม่เอาไปให้ก็คือเป็น สิบสี่นะฮะ ใช่ กระเป๋าก็สองเนี่ย ไป ไปเดินป่ากันนะครับ
สบายสบาย ไม่หักหรอก นี่ผู้บริหารเนี่ยมันใส่ถุงเอาจริงๆตั้งแต่พี่จำ ร้อย ปีหน้าแล้วล่ะ หยุดกินข้าวกัน ไอ้แล้ว แล้วก็เออทำไมคุณไม่หยุดหยุดให้เขากินข้าวอ่ะอะไร
ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงนะครับ แปดโมงหกนาทีนะครับ เริ่มเดินดูว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ ทริปนี้จะไม่รีบนะครับ จะค่อยๆเดินนะ เพราะว่าคิดว่าอากาศมันจะร้อน ไป ดอยหลวงตากอากาศเย็นมากเลยครับ น่าสนุกไม่ร้อนด้วย ดีจัง โอเคครับ ไป ครับ นี่คือเส้นทางช่วงแรกนะครับ ก็จะ เป็นทางเดินง่ายๆนะครับ เหมือนเดินลัดเลาะตาม ทุ่งนะครับ สภาพพื้นที่ก็ แห้งๆนะครับ เพราะว่าเริ่ม เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ พื้นก็จะแห้งๆหน่อย ไกด์บอกว่า มาเดือนนี้ไม่มีทาก ก็หวังว่าจะให้เป็นแบบนั้นนะครับ นี่เราเราเดินผ่านตรงที่มันเป็นลำธารนะครับ น่าจะเป็น ลำธารในช่วงหน้าฝนนะ แต่ช่วงนี้ไม่มีน้ำ เป็นรอยลำธารนะครับ ก็ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรแรกก็ยังไม่ชันเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็เดินแบบไปเรื่อยๆเลย ผ่านลำธารผ่านป่า แล้วยังมีพี่ ลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์ตาม อันนี้เริ่มเดินสบายๆแล้ว อยากนั่งมอเตอร์ไซค์มากกว่านะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยอะ เดี๋ยวเหนื่อยๆจะขอขี่มอเตอร์ไซค์ จะยอมไหม เดินมาประมาณยี่สิบนาทีครับ เหงื่อเริ่มมาแล้วครับ ยังดีนะที่ยังไม่เจอแดด เจอแต่ เจอแต่ความเย็นครับ ยังไม่เจอแดด เริ่มเห็นแดดแล้วทุกคน หวังว่าเราคงจะ เดินลัดเลาะตามร่มไม้ไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่เดินนะ เดินแล้วเจอแดดนะ มันตอนไปปิโตะนี่คือสุข ไม่ใช่มีความสุขนะสุขเพราะว่าโดนแดดเผา ถอดหมวกแล้วเพราะว่าร้อนครับ ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ทุกคนยังไม่หยุดพักเลย ที่เราเดินนะครับข้างๆฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็น ลำธารนะแต่มันแห้งหมดแล้วนะครับ แสดงว่าเราก็เดินลัดเลาะลำธาร ในช่วงหน้าฝนน่าจะมีน้ำนะ น่าจะมีน้ำนิดหน่อยไม่มีแห้งหมดแล้ว นะครับ เดินมาพบกับความแห้งๆ ของป่า จังหวัดตากนะครับ ครึ่งชั่วโมงแรกของการเดินนะครับก็จะเป็นทางลาดส่วนใหญ่นะ ยังไม่ขึ้นเนินนะ แบบเดินสบายๆชิวๆไม่ชันครับมอเตอร์ไซค์มาได้ ยังแบบ ไม่ ไม่ดันเนินนะครับ ยังนวดๆกันอยู่ ไปครับ เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาหาของป่ากันครับวันนี้เจอลูกอันนี้ครับ มีใครคุ้นบ้างเอ่ย ที่บ้าน สมัยเด็กๆจะเคยกินนะครับเล็บเหยี่ยวหรือเล็บแมวภาษาอีสานเรียกเล็บแมวนะฮะ อันนี้ อันนี้ลูกมันเล็กนะฮะน่าจะ ไม่ค่อยมีฝน ลูกเล็กแล้วก็ ไม่ค่อยมีเนื้อ เดี๋ยวลองชิมให้ดูว่า ไม่ตาย โอเค เปรี้ยวครับ หาของกินระหว่างทาง ประมาณ เกือบสองกิโลแล้วครับ ตอนนี้ แดดเริ่มแรง หายใจเริ่มหอบ ต้องรีบไปครับ ไปกันต่อครับ กี่กี่เมตร ร้อยสิบเจ็ดความสูงอะเหรอ
ใช่เนี่ย
ร้อยกว่าเมตรเองเหรอ
ใช่
เจ็ดร้อยสามสิบสี่ระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบสี่เมตรอะ
ไม่ความสูง
เพราะความสูงเจ็ดร้อยเมตรแล้วเหรอ
ใช่
โอเคนี่ดอกอะไรไม่รู้แต่สวย เต็มเลย เราอาจจะไปยอดตรงนั้นก็ได้นะ หรือเปล่า แต่มันสวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปออกมาบางทีก็ มีคนสงสัยนะครับว่าเวลาเราเดิน เดินป่าเนี่ยทุกครั้งอ่ะ เรารู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยแล้วเราแบบ ไม่อยากเดินต่อไหม ถ้าคิดว่าอยู่บ้านดีๆแล้วต้องมาเดินป่าอย่างเงี้ย ก็ถามว่ามีไหมมีทุกรอบเลยครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราขึ้นไปแล้วอ่ะมัน คุ้มค่าเนาะ คุ้มค่ากับการที่จะเรามาเดินลำบากอะไรเงี้ยในป่า แล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงพี่สตาร์บอกว่า มีเซเว่นครับ มีร้านค้า บนนี้ครับโอ้ my god เดี๋ยวเราไปดูว่ามีขายอะไรบ้าง โชคดีของเราครับที่ตรงนี้มี เซเว่นมาเปิด นี่ เห็นไหม มีของขาย จากแวะเซเว่นจุดแรกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ชันแล้วครับ ลูกหาบที่ดอยหลวงตากครับ <laughs> ลูกหาบแบบไม่ต้องเดิน ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ก็ เดินไต่ระดับนะครับ ทางเดินก็จะเป็น ทางที่มีหินนะครับ หินลอย ก้อนเล็กก้อนใหญ่ แล้วก็ ชันนิดหน่อยครับ แต่ช่วงนี้อากาศร้อน เริ่มร้อนแล้วนะ มันสายแล้วไง ถ้าสายกว่านี้คือ ตาย แดดร้อน อันนี้แดดไม่เท่าไหร่นะครับ นี่เราก็เดินมาได้ สักระยะหนึ่งแล้วแหละครับทุกคนมองเห็นยอดที่เราจะขึ้นไป ตอนนี้อยู่ไกลๆนะฮะ ก็คือยอดดอยหลวงตากนะครับ อยู่ด้านบนนู้นครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นะครับด้าน ด้านขวานะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ยอดเดี๋ยวเราให้ดูตรงที่มันโล่งๆนะ นี่ นั่นแหละที่เราจะไปกันวันนี้ครับ นู่นไม่ไกลครับไม่ไกล นิดเดียว ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณห้ากิโลแล้วนะครับ ก็ยัง ชันค่อยๆชันทีละนิดนะครับ ไม่ได้ชันมากนะ แต่แดดเริ่มร้อนแล้วอ่ะ แดดเริ่มร้อนแล้วครับทุกคน เหนื่อย ครึ่งทางครับครึ่งทาง ทางที่เดินนะฮะ ก็จะเป็นทางแบบ มีทั้งหินลอยแล้วก็หินที่ เป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะ ถ้าเดินไม่ดูอาจจะเท้าพลิกได้นะฮะ เพราะว่า เป็นเป็น เป็นทรายด้วยนะครับแล้วก็มีหินลอยนะ เนี่ย เยอะเลย ก่อนครับทุกคน เหนื่อยมาก แดดร้อน ครึ่งทางแล้วเนาะ
อะไรนะ
ครึ่งทางแล้วเนาะ
ยังไม่ขึ้น
เอาหรอ
ยังไม่ขึ้น
<laughs> มันต้องหก หกห้าห้ากิโลครึ่งเนาะ อยู่ตรงนี้ เราต้องไต่ตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้นะฮะ เลยครึ่งทาง คงลัดเลาะสันเขาไปเรื่อยอ่ะ น่าจะไม่ชันมากหรอก <laughs> แต่ก็คือ ชันตลอด <laughs> ชันไปเรื่อยๆ ทุกคน ตอนนี้หิวส้มตำมากเลยครับเพราะว่าอะไรรู้เปล่านี่ไง มะกอกเต็มต้นเลยมะกอกที่เอาไปตำส้มตำได้อ่ะ เออ ในป่าก็มีมะกอกด้วยนะเออนี่กำลังจะเดินขึ้นไปแล้วครับ ทุกคนเริ่มไม่มีเสียงพูดแล้วครับ เพราะว่า <laughs> เหนื่อย ร้อนแล้วก็ชันด้วยครับ ทุกคนเดินแบบ หมดเรี่ยวแรงครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนิดเดียวจะครึ่งทาง
อย่าใช้ประกันนะครับ
<laughs> สองข้างทางก็คือเหวนะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินระวังนิดนึง มีคนกำลังอยากไปนั่งทำ เอ็ม วี บรรยากาศดีมากครับตรงนี้เนินสันเขา ก่อนที่เราจะขึ้นตรง ไต่ขึ้นสันไปตรงยอดนะครับ สวยจริง ข้างๆนี้ก็ตกลงไปก็ อ่าไม่ตายก็พิการนะครับ สวยมาก วิวดีมากเลยครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ สันเขาระหว่างเขาลูกแรกที่เราเดินมาแล้วก็จะไปขึ้นเขา สันต่อไปนะครับที่จะไปขึ้นยอดนะครับ ตรงนี้คือลมพัดมาจากฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำลมเย็นมากเลยครับ จากที่ร้อนๆก็คือ เย็น สบายมากเลยครับ ตอนนี้เรารอทีมของเราที่เดินยังไม่ตอนนี้ลมเย็นสบายมากเลยครับ หลังจากที่เดินมาช่วงแรกคือร้อนอบอ้าวไม่มีลมเลยตอนนี้คือเป็นช่องลมนะฮะ ช่องลมที่ ลมพัดแรงมาก เย็นสบายแบบเหมาะสำหรับการนอนกลางวันมาก โอ้สดชื่นมากเลยครับ เป็นสันเขาที่ลมพัดเย็นตลอดเลย หายเหนื่อยเลยครับ หายเหนื่อยไหมไม่ <laughs> พูดว่าเหมือนจะหายเหนื่อยเดี๋ยวไปเหนื่อยต่อ ไปกันต่อครับ อีกครึ่งทางนะฮะ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ ฝั่งซ้ายเป็นเหวเนี่ย แล้วก็ทางเดิน เลาะริมหน้า เหวเนี่ย แต่วิวดี โคตรสวย เตี้ยเป็นเหมือน เหมือนตระกูลไผ่อะ แล้วมันก็ ร่มรื่นด้วย ตรงเนี้ย สวย โห ถ้าได้มาตั้งแคมป์ตรงนี้คงดีนะ สวยดี ดูดิ เป็นเป็นป่าไผ่อะ ที่แบบไผ่เล็กๆอ่ะ สวย เหมาะกับการมานั่งกินข้าวกลางวันนั่นเนี่ย โอ้ตรงนี้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าจะให้เรากินข้าว ซุ้มป่าไผ่เหรอ เจอป่าไผ่แล้วเดี๋ยวก็ ป่ากล้วยก่อนขึ้น ที่เขาว่ากันว่าตรงนั้นมีทาก แต่ ตอนนี้ทากหมดแล้วไม่มีทากแล้วครับมันร้อน เราพักกินข้าวกันตรงนี้นะครับ เป็น ป่าไผ่นะ ที่แบบ มีที่นั่งกินข้าวนะ เดี๋ยวอีกประมาณกิโลกว่าๆก็จะถึงแต่ว่าเราลองกินข้าวก่อนนะครับ หิวครับ เมื่อกี้ เราก็แวะทานข้าวกันนะครับ แล้วก็ เดินต่ออีกประมาณ เห็นเขาบอกว่าอีกประมาณ ไม่ถึงสองกิโลนะฮะ ก็จะถึงจุดตั้งแคมป์นะ กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงสิบเนาะ แต่ สี่ชั่วโมง คือเดินเดินหยุดหยุด พักเยอะ กินข้าวประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เดิน ก็อีก ประมาณสองกิโล ต้องผ่านป่ากล้วยในตำนานก่อนนะ ถ้าดอยหลวงตากอะ โอเค ไปกันต่อครับ ต้นไม้ใหญ่สวยมากเลยครับ น่าจะเป็นต้นไทรนะ ต้นใหญ่มากสวยมากครับ ตอนนี้เริ่มเข้า เห็นต้นกล้วยนะครับ เริ่มเข้าดงกล้วยแล้วครับ เริ่มเห็นต้นกล้วยแล้ว น่าจะใกล้ถึง ลานกางเต็นท์แล้วนะฮะ ต้นไม้เริ่มรกครับ แล้วก็ มีต้นกล้วยนะ ป่ากล้วยที่เราต้อง รีบวิ่ง เพื่อไม่ให้ทากเกาะ แต่ตอนนี้ไม่มีทากก็ไม่เป็นไรนะฮะ โซนนี้เริ่มเย็นฮะ อากาศเย็น มีลม มีลมพัด พัดมาเรื่อยๆนะฮะ แดดก็ไม่ร้อนเพราะว่าข้างหน้าคือ ต้นไม้หนาทึบนะฮะ ปกคลุม บริเวณ ใกล้ถึงจุดยอด ของดอยหลวงตากนะฮะ เย็นสบายมากเลยครับ เราก็จะเห็น ป่าโปร่งนะครับ ตอนนี้เริ่มโล่งแล้ว เห็นต้นสน ซึ่งบ่งบอกว่า เป็น บริเวณ ที่สูงนะฮะ ที่ ภูเขาที่เริ่มมีต้นสนนี่คือ สวยมาก ต้นสนสวยมาก ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง บริเวณใกล้ยอด เขาแล้วแหละนะครับ เมื่อกี้ก็แวะถ่ายรูปกัน ตรงนี้มันสวยไง มันมีมันมีต้นสนแล้วก็มีวิวซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีต้น ต้นปรงเนาะนะครับ ตรงเนี้ยเยอะ แล้วก็วิวสวย ก็เลยแวะถ่ายรูปกัน แล้วเดี๋ยวสักครู่เราก็คงจะเดินเข้าป่ากล้วยนะครับ ป่ากล้วยในตำนาน แล้วก็คง ไปกางเต็นท์นะครับ แล้วก็พักผ่อน ตอนเย็นเดี๋ยวเรามาเก็บแสงเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ครับ ตรงนี้สวยมากเลยครับ เป็นวิวก่อนที่จะไปถึงจุดกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวเขามองเห็นระยะไกลเลยนะครับ มีหน้าผาครับ เป็นก้อนหินอยู่ข้างๆ ถ้ามีหมอกนี่จะดีมากเลย แต่ว่าพอดีเรามาถึงตอนเที่ยงนะฮะ ก็เลยไม่มีหมอกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปจุดกางเต็นท์แล้วนะฮะ เพราะแดดร้อนมาก โอเคครับ ไปกัน ตอนนี้เรา เข้ามาป่ากล้วยในตำนานแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้ไม่มีทาก ป่ากล้วยที่เล่าลือกันว่า ทากดุมาก เรามาตอนนี้น้องทากตุยหมดแล้วครับ ข้างหน้าก็ยังมีกล้วยอยู่นะ เป็นแบบ เขียวๆเลย มีทั้งต้นกล้วยแล้วก็ต้นแบบ ต้นไม้ที่คล้ายๆพวก ตระกูลกล้วยแหละ ต้นเล็กๆเขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกัน ขอปากกล้วยสิ ดูป่ากล้วยกันครับ นะครับ ที่กางเต็นท์ของเรา ร่มรื่นมากเลยครับ นี่ เราเดินตั้งแต่ แปดโมงนะครับ ตอนนี้ สิบสองห้าเก้า ก็เป็น สิบสาม แหละ ห้าชั่วโมงนะ ไม่เบาเลยทีเดียว ห้าชั่วโมงกับ เดินเดินหยุดหยุดนะ ก็ถือว่าเหนื่อยใช้ได้เลย ชันแบบ ชันแบบเรื่อยๆ ไม่ได้ชันมาก ไม่ได้ชันแบบ ปื๊ดป๊าดเหมือนเขาหลวงสุโขทัย นะครับ แต่ก็มีความชันอยู่ คือระยะมันไกลไง ความเอียงมันก็เลย น้อยกว่าเขาหลวงนะครับ แต่ก็ ใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกัน อ้าวกางเต็นท์เราเครื่องไหนเนี่ย เดี๋ยวไปทำสตาฟกันนะ โอเค เดี๋ยวไปกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปถ่ายรูปตอนเย็นกัน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป ชมพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ที่ จุดชมวิวนะครับ ก็จะไปดูสนเดียวดายนะครับ ซึ่งเป็น เหตุผลที่ผมอยากมาที่นี่นะครับ เพราะว่าผมอยากมาถ่ายรูปกับสนเดียวดายนะครับ ก็เตรียมขาตั้งกล้องมานะครับ คิดว่า ถ่ายรูปก็คง ตรงนี้แหละเป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็ ตรงที่เป็นป้ายของดอยหลวงตากกับด้านหลังที่เป็นภูเขานะครับ คิดว่าตรงนั้นก็จะสวย โชคร้ายของวันนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับ ลืมที่ชาร์จแบตนะครับ ลืม power bank ไว้บนรถครับ ลืม power bank แยกกระเป๋าตอนสงสัยเป็นตอนที่แยกกระเป๋า ที่จะเก็บไว้บนรถตู้ครับ แล้วลืมไว้ก็เลยยืมที่ชาร์จแบตของน้อง แล้วปรากฏว่า โทรศัพท์ชาร์จไม่เข้าครับ บอกว่ามีของเหลวใน ยู เอส บี นะครับ ก็เลย ทำไงดีแบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะตอนนี้ ก็เลยใช้ GoPro ถ่ายแล้วก็เดี๋ยว save แบตไว้ถ่าย timelapse ที่ ตรงจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวนะ อากาศแบบ เริ่มเริ่มเย็นนะครับ แดดเริ่ม แดดเริ่มเริ่มแดดเริ่มลมตกแล้วนะ โอเคไปกันครับ ทางเดินขึ้นไปจุดชมวิว สวยมากเลยครับ โอ้ย สวยมากเลย วิวใจมาก สวยครับสวย นู่นครับตรงที่เราจะไป เดินไม่ไกลนะแต่ก็หอบอยู่นะ อันนี้มองจากจุดที่เราจะเดินไปจุดชมวิวนะครับ จะเห็นตรงที่เรา เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนู้น นะฮะแล้วเราก็ เดินตามทางมานี่ เสร็จแล้วก็ไปทางนี้ ขึ้นไปด้านบนนะฮะคิดว่าต้นสนเดียวดายต้องอยู่ตรงนี้แหละ หมายเป็นวิวกลางเต็นท์ที่สวยมากนะครับ คล้ายม่อนจองนะ แต่ม่อนจอง ม่อนจองนี่โล่งกว่านะต้นหญ้าไม่สูงขนาดนี้ ม่อนจองนี่เหมือนสนามหญ้า เหมือนสนามฟุตบอลอ่ะ คือหญ้าแบบติดกับพื้นเลย แต่นี่หญ้าค่อนข้างสูงนะ แต่แต่มีความคล้ายเป็นลานโล่งๆแล้วก็ คิดว่าวันนี้เราคงไม่เห็นหมอกเลย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้านะ โอ้อีกทีมไปรอข้างบนละ เพื่อนไปรอข้างบนแล้ว เราก็มาถ่ายรูปกับวิวนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเป็น จุดชมวิวนะสวยไหมครับแล้วก็จะมีป้าย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับจะไปถ่ายตรงวิว ทุกคนครับแสงเย็นของที่นี่สวยเหมือนเหมือนม่อนจองเลยครับ มีความเป็นลานกว้างๆนะแต่ว่าต้นหญ้าสูงกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ต้นสนเดียวดายนะครับ มันจะอยู่ห่างจากป้าย ที่เป็นป้ายยอดดอยหลวงตากนะครับ เลยมาข้ามเขามาข้ามยอดเขามาแล้วก็เดินมาอีกสักสักพักนะครับ มีทางเดินมานะครับ ไกลพอสมควรนะเนี่ยเราต้องข้ามเขาข้ามตรงตรงป้ายดอยหลวงตากจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับแล้วก็เดินลัดเลาะมาทำตามทางนี้ครับ แล้วก็คือต้องรีบหน่อยนะเพราะว่า ถ้าจะเลือกเอาแสง แสงเย็นตรงป้ายกับ แสงเย็นตรงสวนเดียวดายก็คือต้องทำเวลานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะอันนี้ก็คือรีบมากเลยนะครับครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสวนเดียวดายกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนเดียวดายนะครับตอนนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังตกคนก็ ค่อนข้างเยอะนะครับถ่ายรูปเดี๋ยวเรามาถ่าย มุมด้านข้างแล้วกันเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับ ผมว่าถ่ายมิววิวตรงนี้น่าจะสวยกว่า ก็คือสนเดียวดายนะครับ ถ่ายสนเดียวดายนะครับ สนที่อยู่ตรง ตรงนี้ต้นเดียวนะครับ ก็เลยมันตัดกับฉากด้านหลังครับที่มันเป็นภูเขาเนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ แล้วก็ไม่มีต้นไม้ต้นอื่นต้นนี้ก็เลยเรียกว่าถูกเรียกว่าต้นสนเดียวดายนะครับ ทุกคนมาก็จะมาถ่ายรูปกับที่นี่นะครับ เป็นไฮไลท์จุดหนึ่งของดอยหลวงตากนะครับที่จะต้องมานะครับเดินมาประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ
สวัสดีตอนเช้าจากดอยหลวงตากนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชมวิวนะครับ ด้านบนนะครับไม่มีหมอกนะครับแต่วิวสวยนะครับเห็นไหมครับ เสียดายไม่เจอหมอกเนาะ แต่ว่าวิวก็ประมาณนี้ครับ นี่ สวยลมเย็นมากเลยครับ นี่เสียงเปลี่ยนเลยนะนี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่สวยมาก วิวแบบพาโนรามานะครับ ฝั่งนี้จะเห็น ป่า ฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งของ ดอยหลวงตากนะครับ โอเค เอาเป็นว่าทริปนี้นะครับ ก็ประทับใจนะครับกับการเดินทางถึงแม้ระยะทางจะค่อนข้างไกลนะครับแต่ก็ได้เห็นต้นสนเดียวดายแล้วก็ได้ชมวิวที่ยอดดอยหลวงตากนะครับ เป็นภูเขาที่สวยแล้วก็เดินไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าทริปนี้ ก็คง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บของกลับบ้านกันนะครับ ขากลับอาจจะมีแวะถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับให้ทุกคนได้ชมนะครับถ้ามีภาพสวยๆนะครับ เอาเป็นว่าไว้ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนรอติดตามชมนะครับกับ Aooddy Journey ฝากติดตามกดไลค์แล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ตอนเช้าครับ เดี๋ยวเรา วันนี้เดี๋ยวเราเดินลงจากดอยหลวงตากกันแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็หลับสบายมากนะครับ บริเวณ อันนี้คือบริเวณจุดกางเต็นท์นะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องนอนเปลก็ได้นะครับ นอนเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราเดินลง ลงกันนะครับ โอเคครับ ไปครับ
ครับสำหรับใครที่อยากจะลองไปสัมผัสความงามของดอยหลวงตาก แล้วก็ไปชมต้นสนเดียวดายเหมือนเช่นผมนะครับ ก็สามารถจองผ่านอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะครับ ไม้กลายเป็นหิน ซึ่งจะเปิดให้เดินป่าเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะปิดช่วง หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ไม่รับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองล่วงหน้านะครับ ไปเดินป่ากันครับ แล้วจะรู้ว่าธรรมชาติมันสวยงามแค่ไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ